มาหนูแย้มเอาไปตากเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้แบบสวยมากเพราะมันมีแบบ แบบใสๆเยอะๆอ่ะใสเยอะๆแล้ว
แวววาวใช่ค่ะขอบคุณค่ะเลี้ยง ค่ะ
เรายิ้มอยากได้หมาพอดี
เอา โอ
โอ้ได้แล้วนะ
้
อะไรอ่ะ
นกมันให้ดูยิ้มอยากได้
นก
โอ้โหหนูแย้มอะไรก็อยากได้หมดแหละ
อยากได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
yimyam TV
สวัสดี ฉันเป็นกวางน้อยนะ วันนี้นะ ฉันหาอาหารมาได้เยอะเลยดูสิโอ้มีทั้งผักผลไม้ แล้วก็มีเนื้อสัตว์ด้วยนะโอ้เดี๋ยวฉันจะเอาเก็บไปกินที่บ้านหลังนู้นของฉันนะ ไป ลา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 ฮ่า ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาอาหารเข้าบ้านกันดีกว่า ปุ๊บ อาหารหายไปไหนเนี่ย
โอ้ โอ้ หิวข้าวจังเลย เจ้าหมู เจ้าหมาป่าน้อย เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
โอเค
หิวแล้วไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
นี่มันอาหารอะไรเนี่ย
ว้าว เยอะจังเลยใครมาทำตกไว้เนี่ย
ใช่
โอ้เสร็จแล้วแน่เลยเรากินกันดีกว่านี่ของโปรดของฉันเลย
ไม่ ไม่ได้
ทำไมล่ะนี่มันของใครก็ไม่รู้
นี่มันไม่ใช่ของ
เรากินเลย
เรานะ เราต้องเอาไปคืนเจ้าของนะ
เออแต่ฉันหิวนะพวกเราหิว กินเลยดีไหม
ไม่
แล้วแต่เธอนะ งั้นฉันไปเธอไปคืนเองเลยละกัน
โอเค โอเค
เฮ้ยกินก็ไม่กิน
เมื่อมันไม่ใช่ของของเรา เราต้องควรเอาไปคืนเจ้าของของเขา พี่กวางเป็นอะไรเหรอ
ฉันน่ะหาอาหารมาได้เยอะมากเลย แต่ฉันเผลอทำหล่นกลางทาง ตอนนี้ฉันไม่มีอาหารกินฉันหิวมากเลย
นี่ของเธอหรือเปล่า
ใช่ ของฉันจริงๆด้วยโอ้ เธอเจอที่ไหนเหรอ
อยู่กลางถนนนะเอ้า
โห แล้วนี่เธอเอามาคืนฉันเหรอ
ใช่
โอ้ โห ขอบคุณเธอมากๆ เลยนะที่เธอไม่กินอาหารของฉันเพราะว่าเธอรู้ใช่ไหมไม่ใช่ของตัวเองต้องเอามาคืนเจ้าของเหรอขอบคุณมากเลยนะ
หิวจังเลย หิว
เธอหิวเหรออืมเธอทำดีแบบนี้โอเคฉันจะแบ่งอาหารให้เธอนะ นี่ข้าวโพดแสนอร่อยกับเนื้ออันโอชะ และเดี๋ยวก่อนนะมีของขวัญพิเศษตอบแทนเด็กดี
อะไรอะอะไรอะ
นี่เลยของขวัญสำหรับเด็กดีเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เย้เราได้ของขวัญด้วยได้อาหารด้วยเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านดีกว่า
โอ้ โอ้ยหิวจังเลย อาหารก็ไม่ได้กิน หนูยิ้มเจ้าหมูกับเจ้าหมาป่า แทนที่จะเอาอาหารงั้นก็ได้กินหมดแล้วโอ้ย โอ้ ยอาหารเจ้าหมาป่ากับเจ้าหมูจะไปเอาอาหารมาจากไหน
ฉันเอาไปคืนเขาแล้วเขาก็เอามาให้ฉัน
ว้าว จริงเหรอ โอ้แถมได้ของเล่นด้วยอ่ะ ฉันไม่ได้อะไรเลย โอ้ฉันเป็นเด็กไม่ดีเลยไม่ได้อาหารเลย
ฉันจะแบ่งอาหารให้เธอนะ วูบวูบฉันจะแบ่งอาหารให้เธอนะ
จริงเหรอ
อ่ะ งังงัง
โอ้ขอบใจนะเพื่อนรักโอ้ขอบใจนะเพื่อนยาก เรากินอาหารกันเถอะ แล้วนี่อะไรเนี่ย
อาควาบ
เธอได้ของเล่นด้วยเหรีอ โอ้สุดยอดเลยอะ แล้วมันเล่นยังไงล่ะ
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้อ่ะ
งั้นเธอต้องไปถามแม่กวางแล้วนะว่าเล่นยังไงให้เขามาช่วยสอนนะโอเคไหม ไปกันเถอะ
แม่กวาง
อะไรเหรออะไรเหรอ
อันนี้เล่นยังไง
โหอันนี้มันคืออควาบีดนะเนี่ยโอเคงั้นก่อนที่จะไปเล่นเรามาแปลงร่างกันก่อน อ้าวเย้ นี่เลยนะคะ
เย้
เซตนี้นะคะเป็นเซต Aquabeads Advent Calendar นะคะเป็นเซต
ได้เลย Calendar
ฟาร์มนะคะกล่องนี้นะส่วนอันนี้เป็นสุ่มนะคะเป็นถุงสุ่มนะคะ
ขอแกะถุงสุ่มก่อน
สะสมให้ครบแปดแบบนะคะมีตัวนี้
ขอแกะถุงสุ่มก่อนได้ไหมคะ
อ๋อจะแกะถุงสุ่มก่อนเหรอคะโอเคได้ค่ะนี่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 ไงเขาบอกนี่ไงเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเลยนะมันตั้งได้ด้วยนะแล้วก็ดูสิ
แล้วก็ถ้าเราเอามาเกาะประกอบกัน
เออ มันมีนกแก้วเลยแย้มน้ำมีกระต่ายหุยยิ้มแย้มจะได้อะไรเนี่ยครบเซตเลยนะถุง
เอออ๋อนี่นี่ถุงถุงเดียวนี่คือ
ถุงเล็กจะได้ครบเซตเลย
ถุงเดียวนี่คือมีหมดเลยเหรอ
อ๋อ เล่นได้เลยใช่ดูสิ
ยิ้มได้ยูนิคอร์นเบอร์หนึ่ง
โห นี่เขาเขาเตรียมเม็ดอควาบีดนี่คือมาเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เบอร์อะไรอ่ะ
เลยนะ เฮ้ย
นกแก้วหรือเปล่า
เฮ้ย
แน่เลยหนูแย้มได้นกแก้ว
เอ้ยมันได้เบอร์หนึ่งเธอเบอร์สอง
โอ้ยเห็นถุงเล็กๆอย่างเงี้ยจัดเต็มเลยอ่ะมีครบเลยอ่ะ
เฮ้ยดี อันเนี้ยเหมาะอะไรรู้ไหมแม่ปุ๋ยไปแจกให้เด็กๆหรือว่าเอาไปพกพาให้ลูกไปเล่นข้างนอกไง
ใช่เป็นของขวัญ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะดูตั้งได้ด้วยนะคะเวลาทำออกมาแล้ว
อ๋อมีที่ตั้งให้เรียบร้อยเห
ทำอะไรได้ไหม
นี่ไง
รอ
ทำอะไรได้ไหมทำอะไรได้ไหม
นี่ไง ได้เลยค่ะ
ตรงนี
ตรง้นี้นะคะมันเป็นเซตพิเศษมากๆเลยนะคือตรงตัวกล่องเนี่ยสามารถคือแกะออกมาทำเป็นฉากหลังและกล่องนี้นะสามารถทำออกมาได้ยี่สิบสี่แบบเลยนะโอ้โห
อ่า อ๋อเขาบอกว่านี่ไงโดยไม่ต้องเตรียม
ใช่
คือมีให้หมดอยู่แล้วก็คือจะมีเม็ดมีอะไรให้อยู่เลย
ใช่เดี๋ยวแกะนะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะก็จะเห็นข้างในค่ะพอแกะออกมาปุ๊บเนาะมันหนึ่งเซตนะคะมันก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หยิบหนีตัวอย่างนี้นะคะมาวางทับตรงนี้เลยค่ะ
ว้าวดูหนูแย้มดิไม่รอเลยอ่ะพอหนูแย้มเล่นบ่อยแล้วดูสิหูนกแก้ว
หนูแย้เสร็จแล้วค่ะ
โอเคโห
เสร็จแล้วแล้วก็นี่เป็น dropper เนาะ
อ่า double ดื่มน้ำ
ดูแล้วนะ แล้วก็ ปึ้ง
โอ้ง่ายเนาะ
ติ๊กลงไปเลยค่ะโหยิ้มแย้มมีสมาธิเลยอะ
อ้าวเสร็จแล้วยังเหลืออีกเหรอ
ใช่ค่ะยังสามารถทำซ้ำได้อีก
โหทำได้สองตัวเลยอะเพราะว่าว่าดูจากนี่แล้วนะเออดีนะนี่เฉพาะเซตแบบว่าเล็กๆนะกระทัดรัดดีมากเลยครับ
โอ้
ถ้าอุ๋ยพูดถึงนกแก้วก็ได้นกแก้วเลย
อ๋อ
<laughs>
เหรอคะ
อ่าหนูยิ้มเสร็จหรือยังคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะไหนเขาดูหน่อย
ว้าวเสร็จแล้ว
หูยน่ารักเป็นดอกไม้จริงๆด้วยแล้วก็
แล้วเป็นยูนิคอร์นกำลังบินแน่เลยค่ะดูปีกมันสีฟ้าสวยเลยค่ะอ่า
ยูนิคอร์น อ่าโอเค เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ยกเอาไปตากให้มันแห้งนะ
เฮ้ย โอ้อย่างนี้เลยเนาะง่ายดีเนาะ
เนี่ยใช่วางตรงนั้นเลย
ตากแดดทิ้งไว้
เอาวางเลยใช่ค่ะมา มาถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเล่นชุดฟาร์มกันนะคะ
สุ่ม มันให้สุ่มนะ
โอ้
โอ้ตรงนี้มีฉากด้วยนะ
นี่ไง ชากหนูยิ้มหนูแย้ม
นี่คือฉาก
ฉากอุ้ยเป็นคริสต์มาสอะหิมะแน่เลยอะ
โอ้อันนี้มันมีสุ่ม เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ยี่สิบสี่
อุ้ยตั้งยี่สิบสี่ชิ้นอะเดี๋ยวก่อนนะคนละหนึ่งชิ้น
เยี่ยมขอเอาเยี่ยมขอ สิบสาม
อ่ะหนูยิ้มเอาสิบสามเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูแย้มละคะ
เยี่ยมเอา
เอาเบอร์อะไรดีเทเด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 
เบอร์หนึ่ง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 
ดูนะมาดูดูหมูแน่เลย อ่ะค่อยๆเปิดนะเพราะว่าตัว
ลุ้นลุ้น
รูปภาพอะค่ะมันคือแผ่นนี้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่รูปภาพที่เราจะ
อ๋อ
ดาบมันเพื่อจะเอาเม็ดอควาบีด อุ้ยเอาออกง่ายอะ
ว้าว
อุ้ยอุ้ย
อืม ลุ้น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 
หนูยิ้มแย้มยังไม่รู้นะให้พี่กองดูก่อน
โอ้
อ่า
นี่ไง วัว
อะไรอะวัวถูกต้องแต่ละช่องแต่ละตัวเลขใช่ไหมคะเขาจะมีอันนี้ให้เลยอย่างนี้เลยเซตนี้ให้เลยเขาแยกเอาข้อบีดมาให้เรียบร้อย
เออ
แอมขอเปลี่ยนได้แอมขอ
แล้วค่ะ
ใช่ไหม
ยี่สิบสี่
ค่ะหนูยาวยี่สิบสี่นะคะ
แย้มยี่สิบสี่ เฮ้ย
ได้อะไรเอ่ ย
ว้
อ่ มา
เจ็บหนัก
คือข้างบนเนี่ยเมื่อกี้อะจากตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ตรงเนี้ยแล้วก็เปิดมาปุ๊บนี่ก็กลายเป็นรูปภาพของมันเลยแล้วก็เอาวางตรงนี้ทับรูปของหนูยิ้มจะใหญ่นิดนึงนะคะเราก็ใช้นี่มันมีมาสองถาดแล้วก็ใช้ต่ออย่างนี้ได้
ต่อได้
อ่า
เลยค่ะ แล้วก็เอาวางอู้
มันก็ติดได้ใช่ไหม ติดได้แล้วก็วางอย่างนี้ได้เลย
วางหาเลยหาเลยหาเลย
อ่า
หาเลยหาเลย โหอะไรอ่ะ
กระต่า ยกระต่ายวันนี้ยังอยากได้พอดี
อ๋อใช่จริงๆด้วยค่ะกระต่ายมองออกหรือเปล่า
โอ้ยไม่มีอะไรให้เลย
อ่า เออ
อะไรเล็กนิดเดียว
เฮ้ยอะไรอุ้ยหนูแย้มได้นี่แหละ
โอ้ยได้ทั้งหมดเลยได้ตัวฉีดด้วย
โอ้ โอ้มีสเปรย์ฉีดด้วยนะคะมีนะ
แต่มันเล็กมากเลยอ่ะสิ่งที่เอ็มต้องการเน้นขอเอามาทำ
อ่าได้เลยค่ะ
กระต่ายได้ไหมกระต่ายกับอันนี้เอ็มยังไม่
ได้เลยค่ะหนูยิ้มแล้วคะ
เออ
ทำมา
เอาอะไรดี
มา
อะไรเอ่ย
หมาน้อย
นี่น่ารักค่ะ
แต่ทั้งในเซตอ่ะก็คือจะมีของพร้อมเล่นหมดเลยมีทั้งถาดมีทั้งสเปรย์
โอ้ยอยากได้แกะ สุดๆเลยอะอยากได้
ใช่ค่ะ
อ่า
แกะ สุดๆมันน่ารัก
โอ้
นี่สำหรับกล่องนี้นะเอาข้อบีดนะครับหนูยิ้มแย้มชอบอยู่แล้วนะครับก็สามารถเอามาเล่นที่บ้านได้เล่นเพลินๆนะครับเล่นสนุกฝึกสมาธิเนาะแถมยังสามารถเป็นของขวัญให้กับคนอื่นได้นะ
โอ้ใช
แล้วก็เล่น่
ค่ะ
เล่นกันเป็นครอบครัวได้นะครับและที่สำคัญนะครับอควาบีดนะครับของแท้ได้รับความปลอดภัยจากมาตรฐานทั่วโลกนะครับไม่เป็นอันตรายแก่เด็กนะครับ
แม่ปุ๋ย
ได้ได้ได้อย่าเพิ่งบอกนะได้อะไรอ่ะ
แกะแน่เลยโอ๊ย
อะไรอ่ะ
พ่อบอมยกให้แล้วกันพ่อบอมเป็นคนเลือกนะอ่ะ
เป็นสิ่งที่หนูแย้มอยากได้เหรอ โอ้หนูแย้มโหยเลยอ่ะโอเคอ่ะขอบคุณค่ะเลยยัง
แล้ว
ค่ะเอา
เรายิ้มอยากได้หมาพอดี
โอ้ได้แล้วไปเลยนะ
โอ้
โอ้
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ยิ้มอยากได้
เป็นอะไรอ่ะ
เบิร์ดนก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 เรายิ้มอยากได้นก
โอ้
อ๋อเป็นนกน่ารักเล็กๆ
นก เอา อันนี้หนูยิ้มก็บอกว่าหนูยิ้มอยากได้อีกแล้วโอ้ยกให้ค่ะ
ไม่ เอ็มแม่วีเอาเบอร์เจ็ดไหม
ไหนคะ
คือสรุปแล้วดูท่าทางนี่คือจะประกอบหมดเลยเหรอคะ
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
อ่ะเบอร์เจ็ดอ่ะเปิดเบอร์เจ็ดนะคะ
ดอกไม้ ทุก
อันนี้พ่อม
เหมือน เป็นหมา
อ๋อเป็นเป็นพุ่มไม้ค่ะพ่อบอม
อ๋อ
นี่ไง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 
ไหนเขาดูหน่อย
เป็นพุ่มไม้ นี่ไงเป็นพุ่มไม้ค่ะ
อ๋อเป็นพุ่มไม้ตัวนี้
แล้วจะมาเหมือนเราวางเอาวางตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะ
แม่อุยได้ที่วาง แม่อุยเหมือนได้ที่วางไม่ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะอย่างกระต่ายอย่างนี้นะคะคือเขาก็เอาแถมมาให้ด้วยนะคะเผื่อทำหาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพื่อทำหายนะ
เหมือนสีฟ้าอุ้ยสีฟ้ามีแค่ชิ้นเดียวมันหายเขาก็เตรียมมาให้สองเม็ดเลยนะคะ
ยิ่งถ้าเป็นเด็กๆนะพ่อบอมแนะนำว่าหาแบบถ้วยเล็กๆเป็นเล็กเออ
เป็นช่องเล็กๆหลายๆช่องอะไรอย่างเงี้ยแม่ปุ๋ยแน่แม่ปุ๋ยเคยใช้อ่าที่ใส่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนที่ทำน้ำแข็งอะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ในช่องฟรีซที่มันเป็นช่อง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 อ่ะใช่เอามาใส่เอาใส่เลยค่ะ
อ่าเอามาใส่ได้เนาะนี่
เยี่ยมอ่ะเอาไปตากค่ะเดี๋ยวทำตัวต่อไปนะค
โอ้โห
โอ้ยอยากได้แกะมากกว่า
ะ ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
แหมอารมณ์ดี <laughs> เพราะเป็นของโปรดเลยเล่นตลอดเลย
ของเล่นชิ้นโปรดเลยค่ะ
นี่แหละ
อืม
หนูยิ้มหนูแย้มฝึกสมาธิได้ใช้กล้ามเนื้อมือของเขานะคะหยิบจับตามองว่าโตัวเองต้องใช้จับ
แม่อุ้ยมันหารูไม่ได้ หารูไม่ได้
ค่ะจับสีอะไรแล้วสีตรงเนี้ยมันอยู่ตรงตรงไหนของรูปนี้
เมื่อกี้ใส่สีผิด
อืมหนูจะใส่กลับด้านค่ะลูกมันต้องพลิกกลับอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อใส่สีผิดอ่ะ
เอ้า
อ่ามา
อืม
มาหนูย้ำเอาไปตากเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้แบบสวยมากเพราะมันมีแบบ แบบใสๆเยอะๆอ่ะใสเยอะๆอ่ะ
แวววาว ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาไปโอ้ได้หลายตัวเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อืม <laughs>
เป็ดหนูยังอยากได้
ไอ้ หนูยิ้มเป็ดน่ารักมากเลยหนูยิ้มเอาไปเลยหยิบอควาบีดลงออกไปเลยค่ะอือ
อ่ะ อะไรอ่ะเป็ด
โอ้ยอะไร
เป็ดเหมือนกันแต่เป็นสีเหลือง
เป็ดอีกแล้วเหรอ
เออเป็นเหลือง
นี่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 ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
ฮะ อ๋อเป็นลูกเจี๊ยบน่ารักแม่ปุ๋ยจะแกะให้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เจี๊ยบ
เบอร์สาม
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักแม่ปุ๋ยชอบแม่
แม่ยังอยากได้แม่อยากได้
โอ้ยปุ๋ยก็อยากได้นะแม่มันน่ารักอ่ะตัวเล็ก
โอ้โห
ดอกไม้สีชมพ
ๆโอู้ยหนูยิ้ม
โอ้เบอร์นุ่นเบอร์นุ่นเบอร์นุ่นเบอร์นี่เบอร์นี่
เก้า
สิบเก้าค่ะสิบเก้าโอ้อันนี้ถือว่าเป็นใหญ่เลยนะเนี่ย
ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา
เหมือนว่าได้อะไรไม่รู้นะลองจับดู
ค่ะ อ่ะเปิดก่อนเปิดก่อน
โอ้นี่ใหญ่เลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รถ
อะไรอ่ะ
รถฟาง
เออเหมือนรถเหรอ
โอ้ยรถแทรกเตอร์ใช่ไหมอ่ะเนี่ยรถ
เตอร์เออใช
เบอร์
แทรก
่
สิบแป
เตอร์
ด
โอเคโอ้โหแกะกันใหญ่เลยนะเพลินเลยนะสนุกเลยนะ
อะไรอะสิบแปด
ของหนูย้ำได้แบบอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่เหมือนปลานี่ปลา
กระลอก
โอ้ยน่ารักอะปลาปลา
กระลอกกระลอก
นี่กระรอก
เย้อุ้ยอีกอันนึงอีกอันนึงมันหมดแล้วเนี่ยเยอะมาก
โหเยอะมาก อะไรอ่ะ
นกมันให้หนูอยากได้
นก
โอ้โหหนูแย้มอะไรก็อยากได้หมดแหละ
อยากได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
ไม่ว่าอยากได้อยากได้โอ้โหมาเดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมาตั้งบนฉากนี้นะคะ
โอเค เดี๋ยวหนูยิ้มแย้มจะเล่นหมดนี่เลยนะครับ
นี่ แห้งแล้วนะคะมาดูกันเลยค่ะโอ้
อืม
สวย
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มนะจะแกะเซตแรกที่มันเป็นเซตสุ่มเซอร์ไพรส์นะคะให้ดูนะคะของหนูยิ้มก่อนมา
นี่เป็นอะไรคะ
ของหนูยิ้มเป็นอะไรนะเป็นยูนิคอร์นนี่มาวางตรงนี้เลยเสียบตรงนี้
อ๋อ
ของหนูแย้มเป็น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 
เลย แป๊บนึงค่ะเอ้ยสวยเลยค่ะอันนี้เป็นดอกไม้เฉยๆวางดี
เออ อ๋อนี่ไงตกแต่งด้านข้างตรงนี้หรือเปล่า
ๆนี่ตรงนี้ค่ะอ่ะมาอันนี้ของหนูแย้มเหรอคะ อู้
นิดนึงไว้ให้เรนโบว์นิดนึงไว้ให้นกแก้ว
อ๋
อืม
อค่ะพอได้อย่างนี้แล้วนะฐานของมันนะยิ้มแย้มมันสามารถเชื่อมต่อได้ด้วยนะมาดูแม่ปุ๋ยนะปึ๊บนี
อ๋อ
่ เป็นแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหม
มันได้หลาย
อ๋อ
คะ
แบบ
อ๋อคือถ้าสมมติว่ามี
สะสมให้ครบแปดแบบ
ก็จะได้อย่างนี้เลย
ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ
นี่ตอนนี้วางครบเลยนะครับโอ้โหดูดูดูมันดูแต่ละตัว
มีทั้งมาคือมายกขนมาทั้งฟาร์มเลยใช่ไหมคะ
โอ้ โหน่ารักอ่ะนี
อ่า อ่า
่
ว้าว
กระต่ายล้ม
เออดูสิ
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกสนานมากๆเลยเนาะ
ฮะ
ได้สมาธิด้วย
ดูนี่หนูเห็นต่อยาวมาก
โอ้ ยาวมากเลยได้เป็นแผ่นยาวเลยนะคะโอเควันนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเล่นต่อเดี๋ยวเรามีอควาบีดเหลืออยู่เยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะโอเคปะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บายบาย
บ๊ายบา ย